วันที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่งอุ้ยซื้อเยอะมากลอตเตอรี่ซื้อเยอะทุกงวดนะคะ หลายคนคงแบบ เอ้ยเจ้นุ๊ก นี่มา เจ้นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อ แป๊บนึงนะ ไหนใครชอบเลขอะไร เจ้นุ๊กชอบเจ็ดใครชอบเจ็ดหรือใครชอบเก้าหรือใครชอบศูนย์หรือใครชอบอะไรบ้าง ทุกคนพอจะเดาได้ไหมพรุ่งนี้อะไรจะมาหวยออกวันอาทิตย์หรอ แต่เลขฝันฝันจริงๆนะฝันว่าแม่ตะเคียนมาให้ นี่ลอตเตอรี่เจก็จะมีแบบเจ็ดมีศูนย์บ้างมีเก้าบ้างเห็นไหม มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้าโอ้มีเยอะหยิบอะไรได้ก็เอาหมดอะ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่อุ้ยสามศูนย์ก็มี ถามว่าจริงๆซื้อลอตเตอรี่เยอะทุกงวดเลยนะถูกคุ้มไหมแต่ละงวดไม่คุ้มนะคะ แต่หวังว่าสักวันน่ะอาจจะแบบรางวัลที่สองก็ยังดีเนาะ โอ้ยทุกคนใครบ้างไม่อยากมีโชคเจก็อยากมีโชคมีลาภเหมือนทุกคนนั่นแหละ จริงๆใครก็อยากถูกหวยเนาะ หวยนี่อยู่อยู่คู่คนไทยมาหลายแบบ มาเป็นแบบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วเนาะ หวยเนี่ยก็คือแบบ ลอตเตอรี่เนี่ยเนาะ อ่ามา สวัสดีค่ะงวดนี้ใครชอบเลขอะไร เลขฝันงวดวันที่หนึ่งตุลาคมจ้ะแม่แม่ชอบตามชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เลขตัวเดียวเน้นๆจ้ะ อ่ะมา เอาแบบนี้ ใครชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านเลขเจ้นุ๊กนะคะใครชอบเด่นอะไรก็ตามมันนั้นเจเจ้นุ๊กชอบเจ็ดมาไม่มาไม่รู้เจ้นุ๊กไม่รู้ว่าเจ็ดจะมาไหม แต่เจ้นุ๊กชอบเจ้นุ๊กเชื่อเซนส์ตัวเอง มันอยู่ที่ดวง ถ้ามันเลขมันจะมามันก็มา เออมันไม่มามันก็ไม่มาแค่นั้นจบนะคะแม่อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาเลขความฝันไปดูเดี๋ยวก่อนจะให้เลขความฝันดูเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเลขเอิม เขาเรียกใบเขียวก่อน ใบเขียว นี่นะคะใบเขียวเจ้นุ๊กฟันเจ็ดค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูฟันเจ็ดก่อน เจ้นุ๊กชอบเลขเจ็ดนะคะอันนี้คือใบจริงๆสามตัวคือห้าหนึ่งเจ็ด ฟันรูดเจ็ด แปดสามตัวคือห้าหนึ่งเจ็ดกับแปดเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งเจ้นุ๊กไล่เลยค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แล้วก็มาเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เน้นเจ็ดศูนย์ ถ้าชอบจริงๆเลยนะชอบเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าที่ชอบเลยนะที่ชอบชอบเลยนะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้า เออประมาณนี้ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าที่ชอบเน้นๆเลยที่ชอบนะ โอเคอันนี้คือใบเขียวใครชอบตามนะคะแคปไว้ดีๆแคปไว้ดีๆนะคะ นี่เจ้นุ๊กก็ซื้อหมดเห็นไหม ที่ตัวเองให้ฉันก็ซื้อเห็นปลาลอตเตอรี่ถ้าฉันหลุด เลขฉันไม่เข้าฉันก็โดนแดกเหมือนกันแค่นั้นเองลอตเตอรี่ก็ไม่เข้าเห็นปะ เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดสี่ฉันซื้อหมด เจ็ดห้าศูนย์ก็ระวังไว้นะอาจจะ comeback ก็ได้อ่ะ เลขความฝัน เลขความฝันอันนี้ฝันว่าแม่ตะเคียนเอามาให้ ฝันนะว่าแม่ตะเคียนมาให้นะคะก็ชอบก็ตามแล้วกันนะคะ เจ้นุ๊กไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร โอเค ตัวเดียวเลยค่ะเลขความฝัน ชอบตามไม่ชอบผ่านแค่นั้นจบ ถูกแล้วขออย่างเดียวทุกคนทำบุญด้วย ขออย่างเดียวเลยถูกแล้วขอทุกคนไปทำบุญด้วยนะ กลุ่มฟรียังทันนะคะ